สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ <coughs> เราก็มาอยู่ในรายการอะไรเอ่ย ARMGAMER TV นั่นเอง โอเคนะครับ แล้วผมก็จะมาทำอะไรอ่ะ รีวิว mod นั่นเอง รีวิว mod นี่เลยนะที่ผมถืออยู่นะอะไร ขวาน mod ขวานมันมีแต่มาดูกัน นี่ครับเป็นต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดบล็อกเดียวนะครับ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เป็น mod นะครับ รีวิว mod กันนะตัดครั้งเดียว ดูไม้หายหมดเลย ก็ถือว่าเป็น mod ที่ดีกัน ทีเดียวเลยครับ มาดูต้นใหญ่กันบ้างมา ลองตัดกันเลย ชึบ ทำทีเครื่องกระตุกเลย เดี๋ยว นี่ครับ มันก็จะเหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูดิ เท่าไหร่ นี่64แต่ผมไม่ได้ใช้ไม้นี้นะครับ ไม่ได้เสกมาครับ เพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้ แล้วก็ทิ้งไปไม้พวกนี้ ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ไม้โอ๊ก ไป ลองไปทำอะไรกันบ้าง ทำอะไรกันดี มอดนี้น่ะเหรอ เดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ มันโหลดจากโปรแกรมไหนน่ะเหรอ มันก็โหลดมาจากโปรแกรมไปนะ ที่เป็นรูปที่ขุดอย่างเงี้ย โอเคนะครับ แต่พรุ่งนี้ผมก็จะไปบุรีรัมย์ละ เดี๋ยวดูก่อนนะว่า มีคนอยาก ไม่ใช่ดิ มีคนจะอัดกับผมเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อัดไมน์คราฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนแบบน้องๆ เพื่อนๆญาติผมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูกัน ไม่ใช่พรุ่งนี้เลยก็คือแบบคืนเนี้ย ตอนกลางคืนน่ะ แล้วก็ไปบุรีรัมย์เลย ใครถามว่าบ้านผมอยู่ไหนเนี่ยเหรอ อยู่ราชบุรีครับ แล้วก็คือแบบ มีอะไรจะพูดอีกนะ ลืมละ อยากพูด แต่ลืมพูดแบบนึงขอดูเวลากัน 2 นาทีเอง โอเค มีอะไรพูดอีกนะ จะพูดกับแฟนคลับเหรอ ลืมละ อ๋อ ก็คลิปเนี้ย ถ้าใครชอบนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกคลิปนั่นแหละ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนแบบกดติดตามคนนี้ให้เราหน่อยดิ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าแบบถ้าใครอยากให้ผมลงคลิปเยอะๆ ก็แบบ Subscribe เยอะๆนะครับ ก็ประมาณ 200-300 เนี่ย 100ผมก็ภูมิใจแล้วอะ แค่100พอ ตอนนี้ 75 มั้ง ใช่ หรือเปล่า หรือว่า 74 เนี่ยแหละ โอเค นั่นก็ แบบไปเข้าเรื่องกันเลยมา mod น่ะ ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ก็คือแบบเราไม่ต้องเสียเวลาแบบ ขี้เกียจตัดต้นนี้มากเลย ทำไงดี ผมแนะนำครับ ลง mod นี้เลย <coughs> ตัดทีเดียวแบบ ต้นไม้หายไปทั้งต้นนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องที่ผมพูดไปก็อย่าลืมเลยครับ มันก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็มารีวิว mod กัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ